ใช่ครับ โลกหลังความตายมีจริงบ่ครับ
คำถามลึกซึ้งมากเลยนะฮะ หลายวัฒนธรรมมีความเชื่อที่แตกต่างกันเกี่ยวกับโลกหลังความตาย
สูคิดว่า ถ้าศพเพิ่นไหม้ไปแล้วเพิ่นสิไปไสต่อวะ
มันตายนั่นวิญญาณมันบ่ไปไสดอกมันก็อยู่หม้องมันตายนั่นล่ะ
พอเราตายไปแล้วนี่ จิตของเรานี่สิเคลื่อนจากที่หนึ่งไปอีกที่หนึ่ง โดยสิไปพ้ออุโมงค์สิมีแสง สีมีเสียงนำบ่วะ คันมีเสียงนี่เต็มวงเลยนะ
จบแล้วนี่คือ
จบแล้วเหรอ
teaser แรกใช่
อ๋อมันน่ากลัวมากไหมอ่ะ
เมื่อกี้น่ากลัวปะ
แล้วเธอเล่นเป็นอะไร
นั่นวิญญาณมันบ่ไปไสดอก
พยาบาลเหรอ
เขายังไม่ได้เล่าว่าแบบว่าเราเล่นอะไรใช่
อ๋อว่าเป็นอะไร ตลกด้วยเหรอ
ใช่
โอเคถ้าไม่น่าถ้าไม่น่ากลัวมากอาจจะดูได้
นี่คือ reaction ของแบมใน teaser ที่หนึ่งนะคะ
ยังงงๆอยู่นะคะเดี๋ยวรอดูอันต่อไป